สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูแอปอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษานะคะ วันนี้ก็จะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับสินค้าและบริการกันอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ประโยชน์และคุณค่าของสินค้าและบริการนะคะ สินค้าและบริการต่างๆนะคะ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะคะ ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ เช่น การใช้รถนะคะ ก็ทำให้เราเกิดความสะดวกสบายในการเดินทางได้อย่างรวดเร็วนะคะ ต่อไปการใช้อุปกรณ์กีฬานะคะ ก็ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง การดูโทรทัศน์นะคะ การอ่านหนังสือหรือการอ่านหนังสือพิมพ์นะคะ ก็จะทำให้เราทราบข่าวสารต่างๆที่จำเป็นนะคะ ต่อไปเป็นการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ก็ทำให้เราติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็วเช่นกันค่ะ หลักการเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็น นักเรียนควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ เราจะต้องเลือกซื้อสินค้าโดยจะต้องคำนึงถึงประโยชน์ที่เราจะใช้สอยค่ะ ข้อต่อมานะคะ เราก็จะต้องเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาเหมาะสมกับสินค้านั้นค่ะ ข้อต่อมานะคะ เราจะต้องเปรียบเทียบราคาของสินค้าชนิดเดียวกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อสินค้าชนิดนั้นค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ เราจะต้องไม่ซื้อสินค้าตามคำโฆษณาชวนเชื่อค่ะ ต่อไปเราจะมาสรุปนะคะ เกี่ยวกับสินค้าและบริการในชีวิตประจำวันที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ สินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ ซึ่งเรียกว่าปัจจัย 4 นะคะ ก็ได้แก่อาหารนะคะ เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค แล้วก็ที่อยู่อาศัยค่ะ สินค้าและบริการที่เป็นความต้องการของมนุษย์ค่ะ มนุษย์นะคะ ต้องการสินค้าและบริการต่างๆ ในด้านการดำรงชีวิตด้วยนะคะ ทั้งอำนวยความสะดวกความสบายนะคะ แล้วก็การสร้างความสุขนะคะ แล้วก็ความบันเทิงด้วยค่ะ สินค้าและบริการต่างๆนะคะ มีประโยชน์แล้วก็คุณค่าแตกต่างกันไปตามแต่ละประเภทของสินค้านะคะ เช่น โทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ก็ทำให้เราติดต่อสื่อสารนะคะ เป็นไปอย่างสะดวกและรวดเร็วค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ ก็คือการเลือกซื้อสินค้านะคะเราก็ควรเลือกซื้อสินค้าที่คำนึงถึงประโยชน์ในการใช้สอยนะคะ มีคุณภาพดีแล้วก็ราคาเหมาะสม และที่สำคัญนะคะ เราจะไม่ซื้อตามโฆษณาชวนเชื่อค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับสินค้าและบริการในชีวิตประจำวันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูมีแบบฝึกหัดให้เรียนทำนะคะ ให้ทำลงในหนังสือเลยนะคะ ในหน้าที่ 167 168 169 170 และ 171 นะคะ พอนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งกลับมาให้ครูแอปตรวจด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในครั้งต่อไปค่ะ